สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็วันจันทร์ ที่ สิบแปด วันเดือนธันวา พุทธศักราช สองพัน สองพันยี่สิบสาม ครับ เวลาก็ เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งนาฬิกา หมายนี้ว่ามาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหมครับ เพราะว่า เขาเกี่ยวข้าวกันออกหมดแล้วครับ แต่ก่อนตอนที่ตอนนี้เขาปลูกข้าวเขายังไม่เกี่ยวก็น้ำในนาข้าวมันแฉะๆมันมีน้ำครับ แล้วก็ตามคันแท นาแต่ละ ที่ก็ เขาตัด เตียนกันหมดเลยครับ มันไม่มีที่ที่หาแล้วหนูก็ยังไม่มาขุดรู ทำรังอยู่ ก็ช่วง พอน้ำแห้ง น้ำแห้งนาก็ได้เวลา เกี่ยวพอดีเขาเกี่ยวกันออกหมดก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ใส่เลยครับ แต่ตอนนี้ หนูไม่มีที่จะใส่เพราะว่ามันไปหาตรง หาที่ไหนก็มันซ้ำๆคนอื่นเขาใส่กันหมดแล้วครับ มัน ก็ไม่มีหมาย หมดหมาย หมดหมายใส่แล้วครับ ก็นี้ก็มาดูหมายตรงขอบสระนะครับ หาหมายใส่ ไปหาใส่ที่อื่นมันไม่มีนะครับ มาดูหมายนี้มันไม่มีร่องรอยของหนู เข้ามา หากินหากัดอะไรเลยครับ มันรู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ จะหมานหรือเปล่าครับ มาดูกันครับกับแรกครับ ผ่านไปครับกับแรก ไม่ได้ตัว ก้มหน่อยครับ โอ้โห มันอยู่ มันอยู่ต่ำ เดี๋ยวเอา กลับใส่กระเป๋าก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง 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 เสร็จแล้วครับ ไปต่อกัน กับที่สอง นี่ครับขอบสระบริเวณนี้มันไม่รู้มัน มันจะมีตัวหรือเปล่าครับ โอ้อันนี้ลั่นครับ แต่ไม่ติด อันที่สองครับ ลั่นแต่ไม่ได้ตัว เหมือนมันจะเอาหอยขึ้นมากินด้วยครับนี่ครับ แต่พอดีมันถูกกลับลั่น เห็นข้าวโพดมันเปลี่ยนใจ มันเปลี่ยนใจมาเอา มามาเอากลับแต่มันไม่ได้ตัวครับลั่นก่อน หอยยังสดๆเลยครับยังไม่ตายเลย ดูอันที่สาม จะหมานหรือเปล่านะวันนี้ โอ้ อันที่สามได้ตัวครับ โอ้โห ที่สามได้ตัวครับตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ไม่มี มันไม่มีทางหนูหรือว่าเขาภาษาบ้านผมเรียกว่าคลองหนูครับ มันไม่มีคลองเที่ยวมาเลยนะครับเนี่ย จะใส่แบบ ในป่ามั่วๆเลยครับ <laughs> ใส่มั่วๆเลยใส่เดาๆเอาครับ โอ้โหยังดีครับหมาน หนึ่งได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับ ยังหมานอยู่ครับ ตัวเล็กครับตัวเล็กหนู หนูรุ่นรุ่น อันที่สี่ครับดูอันที่สี่ อยู่ใน ซอกลึกหน่อย โอ้ไม่ได้สีไม่ลั่นครับนี่ได้ตัว ยังอยู่เหมือนเดิม ทางค่อนข้างจะลำบากครับ ดูทางเข้ามาครับ มีเขาเอา เขาปลูกข้าวโพดหมดเลยครับ ตาม คลองนา คลองชลประทาน ของหมู่บ้าน เจอนกตัวหนึ่งบินออก เกือบลืมกับนี้ครับ เกือบเดินผ่านไปแล้วครับ ได้หนูท้องขาวหนึ่งตัว เมื่อกี้ผมจะเดินผ่านแล้วครับ กับที่ห้า ผ่านไป อันที่หกครับ ไม่ลั่น อืม ระยะทางก็ไกลกันอยู่นิดนึงนะครับ กับอัน ที่แปด เอ้ยที่เจ็ดครับ กับอันที่เจ็ด บางทีมันก็หลงครับมันไล่ <laughs> ไล่กลับนานหลงแล้วหยุดที่อันที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ก็หลงไปครับ <laughs> ก็มาถึงแล้วครับ อันที่เจ็ด อันที่เจ็ดแล้วครับรอบอันที่เจ็ดใช่หรือเปล่าบางทีผมก็หลงนับหลง แต่ก็เก็บครบหมดนะครับแต่ว่า ตอนนับมันจะหลงหลงหน่อย ทางค่อนข้างจะลำบาก ดูอันที่เจ็ดครับว่าจะหมานไหม จะได้ตัวหรือเปล่า ดูกันครับ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยครับ ไม่หมาน หมายนี้ไม่หมานเลย สงสัยมันคงจะไม่ติดแล้วมั้ง ตรงนี้คงจะไม่มีตัวมั้งแถวนี้ แต่มีมันมีคลองอยู่นะครับคลอง มีคลองที่มันเที่ยว เป็นไปดูอันอื่นไม่รู้จะได้ตัวไหม ดูหลักไม้ครับที่ผมเคยได้ตัวเมื่อวานครับ เนี่ย ผมจะใส่แบบนี้ครับ เห็นกันไหมครับ เป็นเขาเรียกว่า ไอ้แล้วแล้วเหยียบเป็นกับเหยียบนะครับ ดักหนู พอมันเหยียบนี้มันก็ หนูเข้ามาเหยียบนี้มันก็จะลั่นครับ ลั่นเชือก เข้าไปรัด เข้าไปกับไม้รัด วันที่แปด ไม่ได้ตัวไม่มีตัว ไม่มีตัวจริงด้วย ที่แปด ดูบ่วงไม้ก็ไม่ลั่นเช็คอันเลยครับ โอ้โห เก็บก่อน ไม่ทิ้งไว้ ว่าจะทิ้งไว้ครับใจหนึ่งว่า ทิ้งไว้เผื่อ ได้งูสิง เผื่องูสิงเข้ามาติด เข้ามาหากินหนูตาม ตามคลองมัน ไม่นับแล้วครับ <laughs> มันไม่ได้ตัวแล้วครับขี้เกียจนับแล้ว เก็บอย่างเดียวแล้ว มันไม่มีตัว ได้มาสองแต้มแล้ว วันนี้สองแต้มแล้ว ตัวเล็ก เมื่อวานได้ตัวใหญ่ นะครับ ตรงที่ผมเดินมาครับ เห็นไหมครับ มันมีหมอกเพราะว่าอยู่ จังหวัด เชียงราย ภาคเหนือครับ อากาศ อำเภอเชียงแสนครับ อากาศตอนนี้ยังไม่ฟ้ายังไม่ สว่างนะครับ ยังไม่โล่ง ยังมี หมอกลงอยู่ครับ ยังมีน้ำหมอก ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวสองอันครับ ทุกๆคนเหลือสองอัน รู้จะได้ตัวอะไรไหมจะได้นกไหม จะได้นกหรือจะได้หนู เผื่อจะได้นกเลยมาใส่ดู ใส่ขอบสระตรงนี้ดู อือหือ ได้ตัวครับ หนูท้องขาวเล็ก รุ่นวัยรุ่นอยู่ หนูท้องขาวเล็กครับ ตัวเล็กมากเลย ยังไม่ใหญ่ แกะ โอ้แกะตัวมันออกก่อน หนูท้องขาวนี่ผมก็จะเอาไป ลอก เอาไปทำการ ลอกหนังชำแหละ คลุกกระเทียม เกลือ สุดท้ายครับ แล้วก็ทำแดดเดียวไว้ปิ้ง อร่อยครับ ไว้ปิ้งกิน ตอนเย็น ทำอาหาร ตอนเย็นนี่จะกินไม่ กินไม่ค่อยเยอะนะครับ กลัว จะอ้วนขึ้น <laughs> ถ้ากินข้าวทุกวันทุกมื้อก็จะอ้วน อ้วนออกอ้วนออก นะครับ